เอาสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามรับชมทั้งช่องลูกสาวนายฮ้อยร้อยเอ็ดทุกท่านทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็พ้อกันกะตรงกับวันที่หนึ่งเด้อพี่น้องหนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเลขออกแล้วถือหวยรวยเบอร์บ่พี่น้องเอ้ยนะครับรายงานเนี่ย นะครับคลิปนี้ทีมงานลูกสาวนายฮ้อยนะครับมาอยู่ที่คอกงัวน้องแนนคือเก่านะครับบรรยากาศช่วงค่ำๆพี่น้อง แดดลมลมตกนะครับอาจจะบ่เห็นสีงัววันใดเด้อ นะครับวันนี้น้องแนนเปิดอีกรอบนะครับงัวท้องท้องแล้วแปดเดือน นะครับเอาราคาสิถึกสิแพงก็ติดตามในคลิปครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปทักทายน้องแนนสวัสดีครับน้องแนน
สวัสดีจ้าฟังผีก็เลยฟังเลยเด้อ
เออเอาเอาพูดยืนอยู่พูดเลยก็ได้ครับโอเป็นหนังเอาวันนี้เปิดตัวเดียวเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นงัวท้องท้องได้จักเดือนครับน้องแนน
แปดเดือนกว่าจ้ะ
เอาก่อนอื่นหันพี่น้องเขาอยากได้งัวครับน้องแนนในโทรมาได้เบอร์ใดครับ
เบอร์โทรกับศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าหกเก้า
เก้าหกเก้า
สี่แปดหนึ่งเจ็ด
สี่แปดหนึ่งเจ็ดพิกัดบ้านบ้านเฮาบ้านหยังครับ
บ้านโปโลตำบลดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
เอาเดี๋ยวทีมงานลูกสาวนายฮ้อยขึ้นไว้ให้อยู่หน้าจอนะครับ เบอร์โทรพร้อมพิกัดบ้านขออภัยหลายๆพี่น้องนะครับแสงอาจจะเป็นวืบวาบวืบวาบ นะครับเนื่องจากว่าหมดแสงแล้วเอานะครับตัวนี้ท้องแล้วแปดเดือนเนาะ
จ้ะ
นะครับสถานะตอนนี้ท้องแล้วแปดเดือนนะครับ
กับพ่อคุ้มฝูง
ท้องกับเป็นผสมจริงมาเนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับตรงนี้ตัวท้องไป
ตรวจแล้วมีคลิปวิดีโอพร้อมจ้ะ
เอาเดี๋ยวทีมงานลูกสาวนายฮ้อยจะลงมาให้พี่น้องเบิ้งอยู่ท้ายคลิปนะครับความสูงน้องเพิ่นอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสามแปดได้จ้ะ
อ่าความสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบแปดเด้อครับพี่น้อง นะครับบลอซาตรงนี้เปิดไปหลายปานไหนครับ
เปิดไว้สาวหกต่อรองได้จ้า
สองหมื่นหกพันบาทครับพี่น้องนะครับเป็นสาว
จ้างัวท้องแมน
สาวท้องแรกเลยเป็นบ่ครับ
แมนจ้ะได้สองตัว
เอานะครับพี่น้องสองหัวใจ
เออ
นะครับสาวท้องแรก ในราคาสองหมื่นหกเนาะ
แมนจ้ะ
เอาพี่น้องเบิ่งจับแล้วนิ่งตับเลยนะครับมีเขาเด้อพี่น้องนะครับใบหูสั่นติดโบสชัดเจนนะครับเครื่องเพศ สีดำบ่ครับน้องแนน
แพนมาเบิ่งในตีใส่งัวแพนหาสิ
เอา นะครับเดี๋ยวเด้อเบิ่งพี่น้องนม นมตอนนี้เริ่มบวมแล้วครับพี่น้อง บวมเป่งออกมาคักแล้วนะครับแปดเดือนเหลืออีกเดือนเดียว นะครับพี่น้องก็เอาไปรุ่นเอาครับ เป็นผูคือเป็นแม่ นะครับเอาพาพี่น้องเบิ่งท้ายนะครับพี่น้องเบิ่ง คุณโอ้ยกหางเธอเลยนะครับดูแล้ว <laughs> จับปุ๊บอยู่เลยพี่น้อง นะครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งสีฟังนั่นบัดทีนี้ คือกันบ่เนาะฟังนี่คือกันนะครับพี่น้องสีแดง นะครับโอ้มาแล้ว พี่น้อง เห็นบ่ นะครับหน้าตามีเขา เอานะครับรับประกันทุกตำหนินะน้องแนนเนาะ
แม่นจ้ะแม่น
นะครับถ้ามีตำหนิมองไหนน้องแนน นะครับยินดีรับคืน
แม่น
นะครับหมวยพี่น้องก็เสียเงินจักบาทจักสตางค์ของท่านน้องแนนว่า นะครับ
คู่คู่มัวตัวนี้งาม
เอาการขนส่งไปยังไงครับน้องแนน
ส่งฟรีอั่นร้อยโลจ้ะ
เอาส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลแรกเนาะ
แม่น
ถ้ามันเกินนั้นพี่น้องก็คุยกันกับน้องแนนเอา
แม่นแม่นแม่นจ้ะ
นะครับว่าตกลงกันจังไดเอาคลิปนี้ก็มีตัวเดียว นะครับสาวท้องแรกแปดเดือนครับพี่น้องเป็นบามันเลยนะครับพี่น้องเห็นบ่ ครับหน้าตาน้องเพิ่น อ่ะนะครับมื้อนี้ ค่ำแล้วพี่น้องเอาจบไปสมีน้องแนนเนาะ
จ้า
พี่น้องโทรเข้ามาต่อรองนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อผู้ใดก่อนน้องแนน
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าหกเก้า
เก้าหกเก้า
สี่แปดหนึ่งเจ็ด
สี่แปดหนึ่งเจ็ดพิกัดบ้านบ้านโปโลตำบลดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
จ้ะ
นะครับพี่น้องมันค่ำแล้วนะครับบ่มีเสียงแล้วนะครับคลิปหน้าเราจะว่ากันใหม่คลิปนี้ผมทีมงานลูกสาวนายฮ้อยพร้อมกับน้องแนนกับศิลาพี่ลาน้องเลยเด้อนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ฟังบ่ครับหมอ
นี่ตัวมันครับ นี่ตัวมัน
ฟังเนาะ
ท้อง
ประมาณจักเดือนหมอ
เจ็ดแปดเดือนครับนี่
เออเพิ่นว่าแปดเดือนแหละ
นี่ไทยสาวมันครับ
ครับผมโอเค
ตัวสมบูรณ์ดีครับ
สามใหญ่
ท้องแปดเดือน